ครับอู่ช่างเอ็มครับวันนี้ก็ตามแผนผลิตครับสำหรับคาดติดผานพวนของอู่ช่างเอ็มนะครับวันนี้ก็ผลิตให้กับลูกค้า2ท่านนะครับก็น่าจะพร้อมส่งวันอังคารหรือวันพุธนะครับ2วันนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็คือนี่ครับฝนตกครับผมก็ครึ้มมาอีกแล้วครับผมช่วงบ่ายมานี่ก็คือเริ่มแล้วครับ ในส่วนของตัวคาดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นขาครับในส่วนของคาดติดผานพวนนะครับตอนนี้ก็ทั้ง2ตัวนะครับก็จะขึ้นน่าจะเสร็จวันนี้ครับก็ตัวแรกนะครับเป็นรถไถยันมา57แรงครับ ครับเดี๋ยวผมไปดูบินก่อนครับผมฝั่งนี้ก็กำลังตัดคานเพิ่มครับนี่ตัดคานเพิ่มครับแล้วก็ตัวขาก็กำลังจะ ประกอบบูทให้ครับผม ตัวแรกที่ ลูกค้าสั่งมานะครับแล้วก็ที่เราจะประกอบวันนี้ก็ลูกค้าคุณชุมพลครับอยู่ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นติดผานรถไถยันมา57แรงโครงผาน CMT ผาน24นิ้ว5ใบนะครับส่วนท่านที่2ที่จะประกอบวันนี้ก็จะเป็นคุณนุชครับอยู่ที่ตำบลเชียงกลางอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านตัวนี้ก็คูโบต้า M6040 นะครับลูกค้าคุณนุชเนี่ยก็คือ พื้นที่ฝั่งอำเภอตำบลเชียงกลางก็คือสั่งทางอู่ไปค่อนข้างหลายตัวครับลูกค้าก็ไปเห็นการใช้งานของ พี่น้องที่สั่งซื้อไปก่อนนะครับก็เลยขอเบอร์โทรเข้ามานะครับก็ตัวนี้นะครับของคุณนุชเนี่ย M6040 เนี่ยโครงผานนะครับ DH246 HW หรือ HW นะครับตัวนี้จะเป็นโครงผานถ้าเป็นติดกับ M6040 หรือ M7040 จะเป็นรุ่นเก่านะครับโครงผานนะครับเหล็กที่จะไปยึดกับคาดเนี่ยหน้ามันจะใหญ่นะครับใหญ่กว่ารุ่น M6240 หรือ MU57 นะครับเพราะว่าโครงผานจะเป็นสเปคเดียวกันนะครับตัวฐานโครงผานเนี่ยจะใหญ่ครับเราก็เลยต้องเจาะรูใหม่ครับนี่เจาะรูให้มันฟิตกับโครงผานเลยนะครับเวลาจับยึดเนี่ยมันจะได้มีระยะ ล็อกเขาเรียกระยะให้มันชิดกับตัวสันโครงผานมากที่สุดนะครับแต่ตัวที่ อีกตัวหนึ่งเป็นยันมา57แรงเนี่ยก็จะไซส์เดียวกันกับตัว L50 นะครับเพราะว่าเราก็เจาะไซส์เดียวกันกับ L50 เลยโครงผาน CMT แต่ว่าตัวนี้จะด้านล่างนะครับ CMT จะไม่มีสันนะครับในส่วนของการประกอบขาเราก็ซับดามให้นี่ครับนี่เห็นไหมครับนี่ เหมือนกันครับซับดามให้หมดครับนี่ด้านล่างนะครับ12มิลครับตำแหน่งตรงนี้ครับก่อนที่เราจะประกอบเดี๋ยวให้ดูก่อนที่จะประกอบนะครับนี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับด้านบนเราก็จะปิดให้นะครับปิดให้ตัวบูทเราก็จะปาดให้มันกว้างครับนี่ ปาดให้มันกว้างแล้วก็ใส่ตัวประคองบูทที่มันใหญ่ครับระยะตรงนี้ก็สำคัญครับนี่ระยะด้านล่างตรงนี้ครับนี่ ตัวนี้จะเป็นขาต่อนะครับขาต่อท่อนบนกับท่อนล่างนะครับระยะที่